ข่าวนี้ครับเขาบอกว่าบึงกาฬจับมือลาว เปิดประตูท่องเที่ยวข้ามพรมแดนสู่ระดับโลกครับนะโดยข่าวจากแนวหน้าครับหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์เขารายงานครับว่าจังหวัดบึงกาฬเป็นเจ้าภาพประชุม เพื่อขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการส่งเสริมการท่องเที่ยวร่วมกับสปป.ลาวเมื่อวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมาครับที่โรงแรมเดอะวันจังหวัดบึงกาฬมีหัวข้อสำคัญครับว่า 2 ประเทศ 1 จุดหมายปลายทางครับโดยมุ่งเน้นการพัฒนาการเชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวแล้วก็วัฒนธรรมร่วมกันสำคัญก็คือการประชุมได้วางกรอบการปฏิบัติงานไว้สำหรับปี 69 ถึง 71 ไว้นะฮะเขามีข้อตกลงร่วมกันให้ฝ่ายลาวเป็นเจ้าภาพในการประชุมครั้งที่ 2 ในปีถัดไปนะครับโดยนายสมหวังอารีเอื้อครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬก็เป็นผู้กล่าวต้อนรับนายณรงค์ศักดิ์คุรุพันธ์จากการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดจังหวัดเปิดเผยครับว่าบึงกาฬเนี่ยมีศักยภาพเป็นประตูสู่สปป.ลาวครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับเวียดนามจีนแล้วก็นะจีนตอนใต้ได้นะครับพร้อมกับส่งเสริมให้พื้นที่ชายแดนเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวการค้าแล้วก็การลงทุนระดับชาติได้ครับนะถ้าเรามองให้ลึกเนี่ยการประชุมแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่การเดินสายถ่ายภาพอย่างเดียวแล้วนะครับนะมันคือจุดเริ่มต้นของเกมยาวยาวไปยาวเปล่านะฮะที่จะต้องลงมือทำกันอย่างจริงจังครับนะจังหวัดบึงกาฬเนี่ยอาจจะกลายเป็นฮับท่องเที่ยวลุ่มแม่น้ำโขงได้นะผมว่ามีโอกาสนะครับผมไปหลายครั้งละนะแต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็อาจจะช้านิดนึงนะอาจจะในเรื่องของนโยบายในเรื่องของเงินทุนแต่ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าบึงกาฬเริ่มตื่นตัวมากขึ้นโดยเฉพาะภาคเอกชนนะก็อาจจะต้องช่วยเหลือกันนะครับแต่ว่าในเรื่องของอุปสรรคก็อาจจะต้องระวังนะครับนะ ในเรื่องของการทำเอกสารเดินเอกสารในเรื่องของ one stop service นะวัฒนธรรมท้องถิ่นอาจจะถูกกลืนนะครับนะแล้วก็ในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยเรื่องของบริการก็อาจจะต้องมาดูกันนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากแนวหน้านะครับ
โปรดให้กำลังใจช่อง LT Vision ของเรานะครับด้วยการกดตะกร้าสินค้า Shopee นะครับแล้วก็เลือกดูสินค้าที่ท่านชื่นชอบ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับแล้วก็ทีมงานของเรานะในการนำเสนอข่าวที่ดีๆมาสู่ท่านครับวันนี้นะเสียงที่ท่านได้รับฟังนะชัดเจนนะครับเพราะไมค์ตัวนี้นะไมค์ตัวนี้ครับเป็นไมโครโฟนไร้สาย 2.4 นะครับ 2.4G Wireless Microphone รุ่น J11 นะครับแล้วก็มีรุ่น J12 นะครับ J11 J12 ต่างกันยังไงนะครับ J11 นะก็จะมีไมค์เดียวนะส่วน J12 ก็จะมี 2 ไมค์แบบนี้นะใช้ได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับวิธีกดนะตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะฮะตัดเสียงรบกวนได้นะสามารถตัดเสียงรบกวนได้นะ1ระดับ 2 ระดับ 3 ระดับนะครับแล้วก็ทำเสียง Echo ได้ด้วยลองฟังดูนะครับ ฮัลโหลฮัลโหล Echo ไหมนะ Echo เลยนะครับ นะแล้วก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็แท็บนะครับรวมถึงเหมาะสำหรับในการไลฟ์สดนะแล้วก็เรียนออนไลน์ต่างๆสนใจติดต่อเลยนะครับ